สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Bravo Trade Academy นะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มและก็มุมมองทองคำในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเป็นมุมมองทองคำวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคมค่ะทุกคน โอ้โห น้องทองของเรานะคะ ยังคง sideway อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะ แต่ต่อให้ตลาด sideway แบบนี้นะคะ Bravo เราก็ยังมีเทคนิคที่สามารถเข้าเทรดทองได้ด้วยนะคะ ก็คราวที่แล้วนะคะ ความเดิมตอนที่แล้วนะคะว่าราคาเนี่ยพิมพ์บอกว่าหน้าเทรด sell ได้เปรียบกว่าใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าราคามันยังยืนเหนือแนวต้าน สองศูนย์สามศูนย์ ไม่ได้เนี่ย เราจะยังคงหาเทรด sell กันต่อไปนะคะ ก็สวยๆเลยนะคะ ราคาเนี่ยมาถึง สองศูนย์สามหก นะคะ เป็นจุดที่เราส่งสัญญาณเทรดใน Bravo Telegram พอดีเลยนะคะ แบบปลายไส้มากๆนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยทุบลงมานะคะ สวยงามมากนะคะ หลุดกรอบ sideway เดิมมาสร้างกรอบ sideway ใหม่ อ่ะนะคะทุกคนวันนี้เราจะเทรดยังไงต่อดีในเมื่อกราฟยังคงลังเลอยู่ยังคงไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เราจะเทรดตรงไหนทำกำไรอย่างไรดีไปดูกราฟกันเลยค่ะอ่ะล่ะค่ะทุกคนความเดิมตอนที่แล้วนะคะพิมวางกรอบโซนให้ทุกคนก่อนอ่ะอันนี้มันเป็นเอ่อโซน supply zone ใช่ไหมคะ แล้วก็วันนั้นเนี่ยที่บอกทุกคนนะคะก็คือถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีพฤติกรรมทองอะไรขึ้นมาใน supply zone นะคะ เราก็จะหาจังหวะในการเทรด sell ถูกต้องไหมคะ แล้ววันนั้นเนี่ยราคาก็ทำพฤติกรรมทองสวยๆเลยชุดนี้นั่นเองย้ำ low นะคะ ขึ้นมาจุดนี้นะคะ สองศูนย์สามหก สวยมาก และราคาก็ยังยืน สองศูนย์สามศูนย์ ไม่ได้นะคะ แนวต้านนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเหนียวมากๆนะคะ เราก็ sell กันมาเรียบร้อยใช่ไหมทีนี้แผนเมื่อวานเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูไลฟ์ฟิล์มเนาะทุกคนก็จะจำได้นะคะว่าอ๋อมันจะมีแผนที่เป็น คิว เอ็ม Sell อยู่นั่นเองนะคะ กรอบนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยโอ้โห ขาดไปนิดเดียวนะคะ เมื่อวานนะพิมก็เหงาเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เทรด sell ทองคำมาเลยนะคะ ขาดไปนิดเดียวค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้อยู่หน้างานนะคะ น่าจะได้ sell กันมานะคะ ไหนใครได้เทรด sell ทองมาเมื่อวานนะคะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ได้กำไร ที พี สวยๆอะไรก็ว่าไปนะคะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้คนวางแผนด้วยนะคะ ต่อให้คนวางแผนจะไม่ได้เทรดนะคะ แต่ถ้าคนฟังได้เทรดและได้กำไรนะคะ ก็ยินดีกับทุกคนด้วยเลยจริงๆนะคะอ่ะนั่นแหละทุกคน โซนนี้มันก็ยังอยู่นะ วันนี้ยังอยู่นะคะ ยังไม่ไปไหนนะคะ ส่วนแผนที่เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ รอบาย อ่า พฤติกรรมชุดนี้นะคะ ที่มี demand ใช่ไหม demand zone ตรงนี้นะคะ แล้วก็ demand zone ตรงนี้นะคะ เป็น demand สองอันที่ต่อเนื่องกันนะคะ ฟิล์มตีไว้แบบประมาณนี้นะคะ เมื่อคืน สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือราคาเนี่ยทุบค่ะ ทุบค่ะ มีข่าวนะคะ ประมาณสองทุ่มนี่มั้งเนาะ สองทุ่มหรือสองทุ่มครึ่งประมาณนี้นะคะ ทุบลงมาก่อน ทุบปั๊บลงมานะคะ เข้า demand ยังมีแรงซื้ออยู่นะคะ รูดกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ รูดกลับขึ้นมานะคะ ทำพฤติกรรมที่เรารอคอยกันเมื่อคืน ทุกคนจำได้ไหม ใครจำได้พิมพ์จำได้มาเนาะ ที่พิมพ์บอกว่าถ้าจะ buy นะ ให้รอ คิว เอ็ม นั่นเองนะคะ และราคาเนี่ยก็ทำ pattern ที่เป็น คิว เอ็ม นี่พุ่งขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ชุดนี้นะคะ เป็นพฤติกรรม คิว เอ็ม นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ buy มาเนี่ย น่าจะ ที พี กันไปแล้ว สวยๆเลยนะคะ นี่กรอบ คิว เอ็ม buy ทุกคนเห็นไหม หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นี่ โอ้โห สวยมาก ทุกคน อ่า ลงมากี่โมงเนี่ย เที่ยงคืนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้นอนนะคะ เที่ยงคืนก็น่าจะได้ buy ทองคำกันมานะคะ แล้วก็ โอ้โห ปรับตัวขึ้นมาเป็นพันจุดเลยนะคะ ตอนนี้สวยงามมาก และอย่างที่บิมบอกนะคะว่าวันนั้นเนี่ยที่ราคาทุบลงใช่ไหม หลุดกรอบ sideway กรอบนี้นะคะ มา sideway กรอบใหม่ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าราคาก็ยังคง sideway อยู่นะทุกคน คือถ้ามันทุบลงมาปั๊บแบบนี้นะ ขึ้นมานี้ คิว เอ็ม แล้วเทลงแบบนี้เลย โอเค sell ต่อสวยงาม โอเคไหม แต่ตอนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิทุกคน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ sideway ต่อจ้ะ หลุดกรอบ sideway เดิม นี่เป็นไง sideway ไหม sideway มาก ปากเปิดด้วยเห็นไหม ปากเปิดขึ้นไปนู่น อ่ะ แล้วตอนเนี้ยยก low เห็นไหมคะ มีการยก high นะคะ ยก low เหลือยก high อีกทีนึงแบบนี้ก็ เอ้า กลับมาเป็นขาขึ้นเฉยเลยนะคะ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง ยก low ยก high ได้นะคะ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ได้เนาะนะคะ ก็รอมาพิจารณา sell กันอีกทีหนึ่งที่โซนด้านบนนู้นนะคะ พิมว่าน่าจะสวยกว่าโซน คิว เอ็ม แหละนะคะ เพราะว่า คิว เอ็ม เนี่ยมันเหมือนแบบ มันใกล้ถึงมากๆเลยอะนะคะ เราอาจจะต้องขยับไปนะคะ ไปโซนบนนู้นเลยแถวแถวสองศูนย์สามศูนย์ เอ้ย สองศูนย์สามสอง สองศูนย์สามสาม เนี่ยโซนเนี้ยนะคะ โซนเนี้ยเนาะ ส่วนถ้าเกิดว่ามันกลับเข้ามาใน คิว เอ็ม เหมือนเดิมเนี่ย รอ confirm นิดนึงนะคะ ดูซิว่ามีสัญญาณให้เรา sell ไหม ดูซิว่าแรงขายยังมีไหมไอโซน คิว เอ็ม เนี่ยนะคะ ถ้ามันพุ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดขึ้นมาเลย ไม่มีสัญญาณ sell เลย คิว เอ็ม นี้เราอาจจะไม่เอาแล้วนะคะ เราอาจจะไปรอข้างบน get เนาะ ใคร get นะคะ พิมพ์ get มาด้วย แต่ถ้าราคาไม่ยก low ยก high แบบนี้นะ เนี่ยเห็นป่ะ ตอนนี้มันยังไม่ทำ high ชนะ high ก่อนหน้า และถ้าม้วนตัวจ้ะ sideway ต่อนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปทางไหนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เลือกทางนะคะ รอเลือกทางอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้อย่างที่บิมเคยสอนทุกคนเนาะ สาม key แพงที่ให้ไปทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ เวลาที่กราฟลังเลแบบเนี้ย ให้ใช้ key นั้นเลยค่ะ รอในจุดที่แข็งแรง รอ confirm และเก็บกำไรสั้นๆก่อนนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ใช้ได้เลยก็คือพฤติกรรมทองคำนั่นเอง นักเรียนทองของเราจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าไม่ว่ากราฟทองเนี่ยจะเป็นเทรนขาขึ้นจะเป็นเทรนขาลง หรือว่าจะ sideway พฤติกรรมทองเทรดได้หมดนะคะ และวันนี้เนี่ยพิมก็ยังคงรอพฤติกรรมทองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะ sell ให้รอรอพฤติกรรมทองย้ำ low ถ้าเกิดว่าเราจะ buy ให้เรารอพฤติกรรมทองย้ำ high นี่ บอกแค่นี้นะคะ บอกได้แค่นี้นะคะ บอกละเอียดกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนละเอียดมากกว่านี้นะคะ ก็ต้องมาเจอกันในคอร์สทองนะคะ Bravo Gold Strategy หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะ ยังแบบ เออ ยังแบบ ยังไม่งบยังไม่ถึง หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะเข้ามาเรียนในคอร์สหลักของเรานะคะ มีสัมมนาฟรีด้วย พิมพ์จำได้ว่าพิมพ์เคยมาสอนพฤติกรรมทองเนี่ย เป็นสัมมนาฟรีนะคะ สอนพฤติกรรมนี่แหละ ย้ำ low ย้ำ high เนี่ย ทุกคนเอาไปทำเงินได้เลยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่าในคอร์สนะคะ ก็ของฟรีเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนพฤติกรรมทองนะคะ ที่เป็นสัมมนาฟรี สามารถที่จะทักหาแอดมินได้เลยนะคะ บอกเลยว่าจะทำให้การเทรดทองของคุณเนี่ยง่ายขึ้นอีก สิบ เท่าเลยอะนะคะ ไม่เชื่อลองดูนะคะ ลองดูเนาะ นั่นแหละทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ แผนเทรดทองก็ประมาณนี้นะคะ ราคายังคง sideway ต่อ เราก็รอในกรอบในโซนนะคะ ถ้าจะ buy รอให้เข้า demand นะคะ รอพฤติกรรมทองนะคะ หรือรอเป็น คิว เอ็ม โอเคไหม ถ้าจะ sell ก็เนี่ยมีโซนอยู่ สอง โซนตอนนี้นะคะ ที่เรารออยู่ รอให้ราคาเข้ากรอบเข้าโซนนะคะ แล้วก็รอ confirm นะ เทรด sell เก็บกำไรสั้นๆนะคะ buy ก็เช่นเดียวกันนะ buy เก็บกำไรสั้นๆ เช่นเดียวกันนะคะ อ้อ นิดนึง เสริมนิดนึง ตรง demand เนี่ย ทุกคนเห็นไหมว่ามันมาทดสอบ สอง รอบแล้ว ถ้าลงมาอีกรอบนึงเนี่ย ฟิล์มอาจจะไม่เอาโซนเดิมและอาจจะมารอด้านล่างเลยนะคะ โซนตั้งแต่ สองศูนย์ศูนย์แปด จนถึง สองพันสองร้อย โอเค สองศูนย์ศูนย์แปด จนถึง สองพันสองร้อย เป็นโซน buy ที่น่าสนใจมากกว่านะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ มีสัมมนาใหญ่รอเราอยู่นะคะ เป็นสัมมนาแรกของปีของ Bravo เลยนะคะ มือใหม่ลงทุนในหุ้นนอกนั่นเองนะคะ ก็จะเจอกับทีมโค้ชนะคะ ฟิล์มกับก๊อฟนะคะ ก็จะไปเป็นพิธีกรด้วยนะคะ แล้วก็เจอกับวิทยากรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชโอ๊ต โค้ชมุกมิก แล้วก็อาจารย์เต้ยนะคะ ที่จะมาให้ความรู้พวกเราอัดแน่นมากๆตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะคะ ในการลงทุนนะคะ แล้วก็อาจารย์เต้ยเนี่ยก็จะมาปิด mindset ให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครไปนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในงานเนาะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีบัตรเข้างานนะคะ บัตรเข้างานราคาถูกมากทุกคน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ยังซื้อทันนะคะ เรามาเจอกันวันพรุ่งนี้ที่โรงแรมอัศวิน แกรนด์คอนเวนชั่นอะไรสักอย่าง <laughs> นะคะทุกคน แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเขาเรียน pre-class กันไปแล้ว สี่ ชั่วโมงครึ่งนะคะ pre-class เป็นออนไลน์นะคะ เรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ความรู้แน่นๆเลย แล้วก็มาต่อกัน เวิร์กช็อปกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ใครยังสนใจที่จะไปยังทันอยู่นะคะ รีบทักแอดมินไปเลยด่วนๆนะคะ สำหรับวันนี้พิมก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้แล้วกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ